ครึ่งเวลาแรกนี่สีกรมท่าครับบ่อสามแสนนำอยู่ สองประตูศูนย์จากหมายเลขสิบเอ็ดทั้งสองประตูครับโจอี้คิว เริ่มนะครับครึ่งเวลาหลัง คู่ที่สองในวันนี้ครับ แมตช์สุดท้ายของทั้งสองทีมนะครับสายนี้มีสามทีมครับ มีพางกระต่ายทีมนึง คือหลังมาให้วิสิตช่อชั้นเปิดขวาไป เอากลางมาเอาบอลลงได้ไหมลูกนี้ ขาวดำนี่ วันชนะสาเกตเนี่ย เมื่อวานใส่ถุงเท้าสีขาว ปั่นกันอยู่ครับแม่ลูกนี้ หมายเลขสี่น่าจะเป็นวราวัฒน์ครับ บอลออกไป ได้เตะมุมนะครับทางฝั่งทีม เริ่มเกมใหม่ครับ สองศูนย์ สกอร์ยังเท่าเดิมเกมเพิ่งจะเริ่มต้น หมายเลขสอง ของบ่อสามแสนเอ ธงชัยใจแสนเปิดให้พันลบพุทธานุชาติ พันลบจ่ายทะลุช่องไปธนดลใจแสนทันไหม ผู้สาประตู เอาบอลไม่ได้ครับลูกนี้ วัดโคตรกลางเปิดขวาไป กับวิษณุผิวแดง วิสิตชอชั้นเปิดวิษณุเติมหมายเลขสี่ วรวัฒน์กัดโชติครับ มาแถวสอง วิษณุผิวแดงแทงเข้าซ้ายล็อกลงอีกทียิงมาแปะ โดนเกียร์ทิ้งออกมาได้ครับโดยหมายเลขสามของฝั่งบ่อสามแสนเองครับ เบนจามินอึ่งเสงครับ แต่ทุ่มครับทางฝั่งขุนพลทุ่งโพให้วิษณุผิวแดง วันชนะ วันชนะสาเกตให้วิษณุ วิษณุจ่ายสายก้อยมา ไปได้ไหม หมายเลขสี่ โอ้ เกี่ยวครับตรงนี้ผู้สินให้ทางฝั่ง ทีม วิษณุ ทีม สีส้มครับขุนพลทุ่งโพ
ดูฟุตบอลนะครับ น้องๆแบบว่า ฟุตบอลฟุตบอล
สุพัฒน์อินหายก็จะเปิดตรงนี้ขึ้นไป เยียงคู่กับหมายเลข สิบเอ็ดวิษณุผิวแดง เปิดมาติดกำแพงครับโดนจิ้มออกมายังได้บอลอยู่ที่วัชนะสาเกต วัชนะล็อกหลบไม่พ้นครับจักรชัยกอบสาธิกรให้กับโจอี้ โจอี้เปิดมาจักรชัยกอบสาธิกรโอ้โห จักรชัยอดีตกำแพงเพชรเอฟซีเหมือนกันเปิดเปิดออกขวามา ยิงไปหน้าประตูมา แต่ว่า อย่างได้อยู่ก็วัชนะสาเกตออกขวาไป เปิดมาใครถึงก่อนครับ รับมาได้ออกบอลเร็วมาครับตรงนี้สวัสดิ์ชัยพรหมโสดมาให้จักรชัยกอบสาธิกรเปิดไกลไป ให้โจอี้แม่เปิดแม่นมากครับตรงนี้เกี่ยวบอลลงเนียนเลยครับ ออกขวาให้อภพลใจแสนอภพลแหวกวงล้อมไปไม่ได้ครับ ธนดลใจแสนแตะบอลแรกโดน ทำฝาวก่อนครับ แต่ฟรีคิกครับทางฝั่งทีม บ่อสามแสนเองานหนักสองเท่าของทางฝั่งทีมขุนพลทุ่งโพ คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับบ่อสามแสนบีพบรุ่งกระจก
หายเรียบร้อย
ฟรีคิก จะเล่นขึ้นไปโดยจักรชัยกอบสาธิกรครับ โอ้โห กลายเป็นฟรีคิกสังหารเลยครับจักรชัยกอบสาธิกร โอ้ขึ้นนำมาแล้วครับ หมายเลขสิบเก้าครับจักรชัยกอบสาธิกรเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วครับโอ้งานหนักสามเท่าของขุนพลทุ่งโพเลยครับ อดีตกำแพงเพชรเอฟซีเหมือนกันจักรชัยกอบสาธิกร หมายเลขสิบเก้าของบ่อสามแสน
เฮ้ยเปลี่ยนเลยมึงอยากเล่นไง
เกมใหม่ครับธีรศักดิ์นามาให้พานุพงศ์สมัครเขตกลาง
ถ้ามึงลงไปบอลเสมอก็จะด่ามึงไงใช่ไหมจุน
ออกขวาไป
ถ้าบอลน้ำสามศูนย์ลงไปบอลเสมอสามสาม เล่นได้คนไม่เสมอหรอก
อย่างมาได้อยู่ไหมตรงนี้สุพัฒน์อินหานแต่พลิกเปิดออกขวาไป โอ้โหวราวัฒน์เปิดมาสุพัฒน์น่ะโดนบังไว้ลูกนี้ เบียดกันอยู่ครับ
ยาก
เห็นจะมีอึงเสง ทำบอลออกไปครับได้เป็นลูกเตะมุมของทางฝั่งทีมขุนพลลูกโพเล่นสั้นมา วิษณุผิวแดงวิษณุคืนมาให้สุพัฒน์อินหานสุพัฒน์ล็อกลงโดนอำพลใจแสนดักไม่ได้ใจแล้วไหม โจอี้ โจอี้ยังได้บอลอยู่มาโจอี้ล็อกลงมาหนึ่งครั้งสองครั้ง ครั้งที่สามเปิดมาให้จักรชัยกอบสาธิกร
เอ็กใส่เลยเด้อ
โดนเคลียร์ทิ้งออกได้ธีรศักดิ์นามากครับ โอ้ คึกคักครับ บ่อสามแสนเอประสบการณ์สูง เล่นบอลกันด้วยกันมานาน
มึงเปลี่ยนใครเปลี่ยนโก้ไหมเออเดี๋ยวเปลี่ยนโก้
โอ้เต้ยบางพอดีเลยนะเต้ยบางพอดีถอยนิดนึง โอ้โหเข้าฮอตไม่ทันครับลูกนี้
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวครับ
อ่าเบอร์อะไรออกกันหนู อาจารย์สุพัฒน์อินหารออกครับหมายเลขหกลงไปครับ หมายเลขหกนี่บัญชาปานกลิ่นครับ เขี่ยออกมาได้ครับตรงนี้ ยิงสวนเข้าไปครับพันลบพุทธานุชาติซ้ำทีธนดลใจแสนไม่ตรงกรอบครับ แต่โดนผู้เล่นของทางฝั่งทีม ขุนพลทุ่งโพทะเลออกไปครับ คู่ต่อไปบ่อสามแสนบีพบกับ
เอาอี้ออกเลย
รุ่งกระจก
มึงเนี่ยเอาอี้มึงเล่นหน้าแล้วมึงก็ไปปวดหน้าไอ้กู้ยังสูงเล่นหน้าไอ้กูลงไปเปลี่ยนก็ได้
พบมาเลย ตัวอียิงแหม่เตะตรงตัวผู้สูสวัสดิ์โคตรการไปได้ไหมลูกนี้หมายเลขสี่ วรวัฒน์ กัดโชตวรวัฒน์
เอ็กดูข้างหลังเอ็กข้างหลังเอ็กข้างหลัง
กระชากไปแม่ลูกนี้
มันตะโกนไกลๆดิมันเข้าใหม่ กูนี่ไม่ได้ถูกไอ้เหี้ยวัดเลย
อนุกูล เริ่มเกมไปที่วิษณุผิวแดงลบหลบมาได้ครับวิษณุ
เก็บเต่าแล้วพี่เก็บที่ ชิงพามาสเตอร์ที่สามที่ปิง
วิษณุมา
โอเค
อำพลใจแสนเข้าด้านหลังผู้ตัดสิน ให้ทางฝั่งทีม ขุนพลทุ่งโพได้เล่นฟรีคิกขึ้นไปครับ
เล่นดี ไอ้แต้มก็ไม่เล่นกับผม
ช่วยผู้ตัดสินฝั่งนี้ก็เป็นสตาฟทีมงานของกำแพงเพชร เอฟ ซี ด้วยนะ
แปดกันเลยนะ
จัดตัววินช่ำใจดี
แข่งชีวิตเลยดิ
เปิดมาทางขวาให้จักรชัย จักรชัยเปิดไกลอีกให้กับโจอี้ทิว โอ้ ไม่อยู่ครับตรงนี้ ประสบการณ์ครับเล่นทีเดียวถึงหน้าประตูเลย
ครับครับ
สั้นมาให้วิษณุผิวแดงจับ ไม่ทันลูกไปถึงธนดลใจแสน ล็อกไปทางแคบได้ไหมธนดลใจแสน อ้าวเล่นบอลด้วยกันทั้งคู่ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับวิษณุผิวแดงพลิกมาได้ไหม ที่บอกไปครับลูกนี้
โอ้โหเข้าชิงไอ้จุ่ม ไอ้ต้อม
เดี๋ยวออกไปทางฝั่งโน้นครับทันไหม อย่างได้บอลอยู่ครับ บันโอ้โหนี่ บัญชาปานกินมาแถวสองล็อกหลบไม่ผ่านของหลังครับ วิษณุวีจ้อยวิษณุพงศ์จ้อยเคลียร์มาให้ธนพลใจแสน
ตัวนะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร ขออนุญาตผู้สิน
เก่งเก่ง
เปลี่ยนตัวครับ เบอร์สิบเอ็ดออกครับ เอาหมายเลขยี่สิบสี่ลงไปครับวันชัย
ศูนย์หน้าในฝันครับรอคู่หน้าก่อนนะ
วันชัยใจแสน
เดี๋ยวคู่หน้าจะตามไป
ทางฝั่งโน้นก็เปลี่ยนตัวกันนะ หมายเลขสอง สุทธินันท์สุขเลิศครับลงไป ยังได้ย้อนอยู่ครับเข้ากลางให้อัมพลใจแสนจ่ายทะลุช่องสวยครับตรงนี้ไปได้ไหมเติมไป ล็อกหลบดึงมา ให้ไปที่อัมพลใจแสน อัมพลเข้ากลางมาพันลบเบิ้ลมาพันลบพุทธาภิชาติ สุทธินันท์สุขเลิศอีกทีสุทธินันท์ สุทธินันท์ตักไปเข้ากลางให้ เกี่ยวพลิกไปได้ครับตรงนี้ แต่รู้ออกมาให้บัญชาปานกิน ล้ำหน้าพอดีเลยครับ เริ่มตั้งเกมใหม่ครับ ออกขวามา ธงชัยเปิดครับ เอาวัดรับไว้ได้ครับ เอาวัดโคตรการเปิดลูกนี้ถึงไหม ไม่ผ่านกองหลังครับ เดี๋ยวจะมีอึงเสงมาอำพลใจแสนออกขวามา ธงชัยเปิด ในพันพงศ์สมัครเกียรติการรับไม่ได้ให้กับธีรศักดิ์นามา เปิดมาไม่ผ่าน อย่างได้บอลอยู่ครับ ธงชัย เกือบจะถึงครึ่งทางของครึ่งหลังแล้ว เดี๋ยวเอาหมายเลขสามลงไปครับทางฝั่งนี้ หมายเลขสาม ปล่อยไปปล่อยมาครับลูกนี้ สุทธินันท์สุขเลิศมาให้บัญชาปานกลิ่นพลิกไม่ได้ครับ อย่างได้เล่นทุ่มไป โอ้ได้ที่ธีรศักดิ์นามาก ออกขวาไป วิษณุผิวแดงจิ้มออกมา อย่างได้บอลอยู่ครับวิษณุผิวแดงบังไม่ได้ครับอำพลใจแสน ลบพุทธานุชาติไปให้ธนดลใจแสน ธนดลคืนหลังมาให้วิษณุพงศ์ดีจ้อยออกมาให้กับธนดลใจแสน ไปได้ไหมตรงนี้ล็อกเข้าขวา เลขสิบสามวัฒนะสาเกตคืนหลังมา ธีรศักดิ์นามากยิงฉีกยาวไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ สกอร์ยังเท่าเดิมครับบ่อสามแสนเอสีกรมท่านำสีแดง สีส้มขุนพลทุ่งโพอยู่ สามต่อศูนย์ครับครึ่งเวลาหลัง ครึ่งทาง เริ่มเปิดเกมขึ้นมาใหม่ครับ